สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องครัวหน้าบ้าน Channel นะครับ วันนี้ก็มีเมนูมาฝากเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ เมนูวันนี้ ไก่ครับ จะมาทำเป็นไก่หันนะครับ ไม่ใช่ไก่หมุนนะ อันนี้เป็นเครื่องที่ตำไปแล้วครับ ก็จะมีตะไคร้แล้วก็พวกข่ากระเทียมแล้วก็พริกนะครับ เดี๋ยวจะมาหมักไก่ก่อน นี่ครับ หมักไก่ทั้งตัวเลย อันนี้ซื้อไก่มาหนึ่งตัวแล้วก็จะมีเครื่องในมาด้วย เดี๋ยวจะมาหมักทั้งหมดเลย นี่เครื่องที่ตำไว้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือนะ เครื่องก็ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่ทั้งพวกผงนัวแล้วก็ชูรส ก็น้ำตาลนิดนึง หมักเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้สัก30 นาที พอหมักเสร็จเราก็จะเอาไปย่างครับ มาครับวันนี้ไก่เราหมักไว้30 นาทีแล้ว อันนี้ผมซื้อเป็นชุดหมุนมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหล็ก แล้วก็เสียบกับไก่ ก็จะวางไปไว้บนเตาครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้ทำขึ้นเองนะครับ อาจจะยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เดี๋ยวมาลองดูครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ครับ มอเตอร์ก็เสียบตรงนี้ครับ แล้วก็เปิดสวิตช์นี่ครับ ไก่ก็จะหมุนไปเลยครับ ก็จะเป็นไก่หันนะครับ เดี๋ยวก็จะหมุนไปเรื่อยครับ เราไม่ต้องมาคอยพลิกหมุนไปมาไปมาครับ เดี๋ยวก็มาดูตอนสุกอีกทีนะครับ ครับ ตอนนี้ไก่หันของเราก็สุกแล้วนะครับ อันนี้ย่างไปประมาณชั่วโมงครึ่งครับ นี่ กำลังอร่อยเลยครับ เดี๋ยวจะเอาไปชิมดูครับ กำลังร้อนๆ เลย อันนี้ก็เดี๋ยวปิดนี่ก่อน ยกไปชิมดูครับ
ใช่เลย
ก็ดูแล้วน่าจะสุกครับ <laughs> ใช้ได้เลย อันนี้ก็ย่างไปประมาณชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวชิมให้ดูนิดนึงครับ เนื้อข้างในก็สุกดีนะครับ ร้อนนิดนึง เดี๋ยวชิมให้ดูตรงนี้ครับ อันนี้ก็เป็นปีกมันนะ ก็สุกแล้วนะครับ ประมาณนี้ ไม่มีเลือดข้างใน ก็อร่อยครับ ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มครับ เพราะว่าเครื่องที่เราปรุงไปอ่ะ ผมเลยผสมพวกเครื่องไปเรียบร้อยแล้ว ทั้งน้ำตาล พวกผงชูรสอะไร ผงนัวอะไร คือจะหมักไปเรียบร้อยแล้ว พอสุกปุ๊บเราก็ไม่ต้องใส่น้ำจิ้ม เนื้อจะเหนียวนิดนึง นะ ถอดออกมาเลย นี่มากินให้ดูครับ เนี่ย สุกแล้วครับ นี่ครับ ไก่หันครับ เปลี่ยนจากหมูหันเป็นไก่หัน จะอร่อยทีเดียวครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ